เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยเลยละกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมDOLZAZA GAMER กันเช่นเคย โอเคหายกันไปนานเลยนะครับ กับการ รีวิวพวก mod พวก shader add-on อะไรนะครับ ครับวันนี้ผมมี shader ตัวใหม่นะครับ มาแจกคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ ซึ่ง shader ตัวนี้ก็ใช้ทุกเรื่องทุกรุ่นทุกเครื่องเลยนะครับ สเปคต่ำแค่ไหนก็น่าจะใช้ได้นะเพราะว่ามันมีความลื่นไหลเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าน่าจะไม่ต่ำมากนะสำหรับเครื่องสเปคต่ำนะครับ เลยครับ เราไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรสวยงามบ้างนะครับ โอเค โอ้ spawn มาตรงพีระมิดเลยนะ โอ้ อะไรจะแม่นขนาดนี้ โอเค นี่ดูแสงอาทิตย์ดีครับ อย่างสวยเลย แล้วพระอาทิตย์แอบเล็กไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไร ก็ของเครื่องสเปคต่ำที่สามารถยังเล่นได้อยู่นะ แต่ไม่ต่ำมากนะ เพราะถ้าต่ำมากมันจะเล่นไม่ได้ โอเค นี่บล็อกดินก็จะเป็นสีแบบนี้เลย เนี่ย ในส่วนใบไม้ก็ ขยับนะ ขยับพอดีเลย ไม่ได้ขยับไวเหมือนกับตัวอื่นนะ ค่อยขยับนะ หญ้าก็ขยับนะ เอ้า หมาน้อยมาจากไหนเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เราไปดูส่วนอื่นกันบ้าง โอเค เท่าที่ผมสังเกตมานะ สิ่งที่สวยที่สุดของ shader ตัวนี้ก็คือ น้ำนั่นเองครับ นี่ดูดิ ดูความสวยของน้ำนี่สิครับ โอ้ พระเจ้านี่มันเกินสเปคของมือถือไปแล้วเนี่ย นึกว่าในคอมมันเนี่ย ดูดิ การสะท้อนแสงด้วยแต่ว่าแสงมันจะไม่ได้ตรงกับพระอาทิตย์นะ เพราะว่า แสงมันเกิดมั่วเองนะ แสงตัวนี้ ว่าถ้าเกิดตรงกับพระอาทิตย์นี่ต้อง ต้องเหมือนคอมอะ แค่นี้ก็สุดแล้วครับ ผมว่าถ้าเอาไปเล่นนะ ใส่เพิ่มกับ mod ตัวอื่น เช่นพวก texture pack พวกอะไรนี่ ก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกเลยนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมเอ่ย อ้อเหลืออีกหนึ่งอย่างในถ้ำ ไปดูในถ้ำกัน ดูดิมันเป็นแสงสะท้อนนะ เมื่อกี้ผมเห็นถ้ำอยู่แถวนี้นะ โอเค เนี่ยมันก็จะมีเงาประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแสงสว่างในถ้ำกัน โอ้ เวอร์ชันใหม่มันปรับ sound แล้วเลย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าเราเข้าในถ้ำมันก็มี sound ประกอบด้วย นี่ แต่ว่าน้ำในถ้ำจะไม่ค่อยสวยนะ มันอยู่แบบนี้ ดูดิคุณผู้ชม ในถ้ำมันจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ถ้าอยู่น้ำแบบปกติมันจะสวยเลย นี่แสงมันก็จะออกสีส้มๆนะ ก็ประมาณนี้เลยครับ ครับ ไปดูวิธีการลงกันเลยครับ โอเคครับ ตัดมาในส่วนของวิธีการลงนะครับ ให้ผู้ชมเข้าไปที่ไฟล์ DOWNLOAD ของทุกคนเลยนะครับ หรือไฟล์ที่คุณผู้ชมเลือกที่เรา DOWNLOAD ไฟล์ลงไว้นะครับ ซึ่งไฟล์ mod นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเค ผม DOWNLOAD ไว้ในตรงนี้นะ ตรงนี้ ซึ่ง ขอลบกันนะ ซึ่งปกติมันจะเป็นไฟล์นี้ครับ นี่ มันชื่อแบบนี้เลย no name สมจริง ให้ทำการ แตกไฟล์ออกมานะครับ โอเค พอแตกไฟล์ออกมาแล้ว <laughs> ลิ้นพัน แตกไฟล์ออกมาแล้วมันจะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ ให้ทำการกดเข้าไปหนึ่งทีก่อน แล้วกดเข้าไปหนึ่งทีนะ ให้แบบว่าเรากดเข้ามาแล้วปุ๊บ มันเห็นไฟล์หลายๆอันนะ แล้วกดย้อนกลับ เอาแค่ไฟล์แบบนี้นะ ไม่เอาแบบซ้อนกันหลายอันนะ ถ้าซ้อนกันหลายอันมันจะไม่ได้นะครับ โอเค กดคัดลอกหรือตัดก็ได้นะครับ ส่วนนี้ผมขอคัดลอกนะ แล้วก็ปัดขวานะ แล้วก็เข้าไปที่ internal storage นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ไม่เก่งอังกฤษ โอเค เข้าไปที่ไฟล์เกม Mojang แล้วก็ Resource Pack หลังจากนั้นเราก็วางไปเลยครับ ในส่วนนี้ผมขอ ข้ามนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ กดข้ามไปเรียบร้อย โอเคสำหรับใครที่ไม่มีไฟล์ Resource Pack หรือไม่มีไฟล์ที่ชื่อว่าเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ วิธีการแก้นะครับ หรือใครไม่เข้าใจหรือ ทำไม่ได้นี่ทักมาถามที่เพจหรือเฟซส่วนตัวได้เลยนะครับ โอเคครับ เป็นวิธีการลงในเกมเลยนะครับ โอเคครับ ตัดมาในส่วนของหน้าเกมเหมือนเดิมนะครับ เมื่อหลังจากที่คุณผู้ชมลงไฟล์ในแอป ES File Explorer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการ กด Setting ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าแอปแตกไฟล์ใช้แอปอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แอปเหมือนผมก็ได้ แต่ผมชอบใช้แอปนี้นะเพราะว่ามันง่ายสะดวกดีนะครับเลยครับ เข้ามาที่ Setting เรียบร้อยแล้วก็มาที่ Global Resource นะครับ ให้กดไปที่ Activate ดูนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีไฟล์อะไรนะ ผมจะสอนวิธีการลงมอดนะครับ กดไปที่ My Pack หลังจากนั้นมันจะชื่อว่า No Name เลยนะครับ ส่วนเครดิตก็ประมาณนี้นะครับ Twitter Hamster 212 นะครับ Facebook ก็ Hamster 212 นะครับ สามารถไปติดตาม follow เขาได้นะครับ โอ้ยครับ ให้กดไปที่1ทีนะครับ กดไปที่ไฟล์ no name 1ทีนะครับ แล้วกด activate ไปครับ จากนั้นก็กดย้อนกลับออกมานะครับ แล้วมันจะทำการ loading resource pack นะครับ โอเค พอมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเข้าเกมไปดูเลยนะครับ โอเค ขอเข้าแมปเดิม นะครับ โอเคพอเราเข้ามาในเกมแล้วไฟล์มันก็จะ reload pack ให้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในถ้ำนั้นนี่เห็นไหมแสงมันก็จะสวยงามอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมมองอยู่ไกลมันก็สวยเป็นสีส้ม นี่มีเงาด้วยมีเงา นี่เห็นไหม มีช่องมันก็มีเงาลงมาตามช่องนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิวแล้วก็สอนลงมอดนั่นเองนะครับ โอเคครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ